อุ้ย พี่น้อง มาเจอของดีครับ นี่ อุ้ย เห็ดปลวกครับ บ้านผมเรียกว่าเห็ดโคนครับ นี่ อุ้ย งัดดินออกมาเลย ดอกอย่างใหญ่ โอ้โห เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ โอ้โห โอ้โห วิ ดอกอย่างใหญ่เลยครับ ดู โอ้ เก็บครับผม ขาใหญ่ไหม ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ ดอก อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ นี่ครับ ดึงเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ โอ้ ใบมันแก่ละ นี่ ก้านมันก็ได้อยู่ นี่หนุ่มอยู่ครับ นี่ โอ้โห ดูก้านมันครับ นี่ อุ้ย นี่ก้านมัน ยาวเลย โอ้โห เอาละ นี่ครับ โอ้ ได้ประมาณนี้เลยครับนี่ อันนี้กำลังโผล่ หวีมัน อุ้ย อ้วนๆ อย่างนี้ ตีนต่ำๆ